Yeah. Ayan. Ayan. We got another one.
My girl, my girl, my girl. Yeah. And I'm so proud to call you my girl, my girl, my girl, my girl.
Yeah.
Yeah. And I'm so proud to call you my
Yeah. What up, ma? I love the way you play high who you are. Yeah. You're not the mother girls. It's different when I approach you. I'm not the mother guys. It's different when I hold you.
สวัสดีค่ะ ทำอะไร
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีคุณผู้ชมหรือไหว้พระเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชม
อ๋อ
วันนี้นะฮะเจอ มากับของแรงนะฮะต้องเล่นของนิดนึง
อะไรของแรง อะไรของแรง
ช่วงนี้ราหูกำลังมานะครับ
ออกจากรายการไปบัดเดี๋ยวนี้ทำคนเดียวได้เอามาทำไมทำคู่ทำไมทำคนเดียวได้บอกเลย
<laughs> วันนี้ไม่มีองครักษ์มาเฝ้ามาด้วยมันโดนผมแกล้งแน่นอนทั้งรายการ
พี่นัท คิดว่าองครักษ์หนูจะช่วยอะไรหนูได้เหรอ
<laughs> โอ้วันนั้นมาเจอเคยเข้ารายการกับน้องเขาครั้งแรกครั้งเดียวกลายเป็นเรื่องเล่ายาวเลยเหรอ
คือหนูกลัวพี่นัทไปเลยอ่ะหนูบอกเลยว่าหนูกลัวมากหาพิธีกรใหม่เดี๋ยวปะ
เอ้ย
เนี่ยเอาพี่ท็อปมาทำก็ได้เนี่ย
เราเนี่ยเป็นผู้ชายที่มี character
คือเอาจริงๆปะบอกครั้งแรกเลยเห็นในทีวีเห็นแบบมาส่งสัมภาษณ์ก็ดูหน้าตาดีเนาะ ดูน่าสนน่าสนดูแบบคล้ายๆปีเตอร์คอป
อ่า
ปีเตอร์คอปดูดีอยากจัดคู่พอเจอเขานี่คุณพระ
ว้าว
ใครก็ได้เอามันไปทีเถอะ
เจอกันครั้งแรกมาคุยเรื่องนมเล็กนมใหญ่ป๊าดโอ
เข้าทางนางเลยอ่ะ
้
วันนี้แขกรับเชิญระวังตัวไว้ดีๆนะ
เออ
คือ หื่นมากถึงมากที่สุด
เราจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่ character ที่เราสร้างขึ้นมาเฉย
จากปีเตอร์คอปเป็นไอปีเตอร์มีหนวดเลยวิ่งดุกดิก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 
ไอ้บ้า
อะไร อ่ะ
เออ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูแขกรับเชิญวันนี้นะเรา BTR นะไปดูกันเลยไปดูกันเลย
ครับ
My Girl วันนี้น้องการ์ตูน สาวสวยหุ่นดีที่มีความร่าเริงเต็มขั้น ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ตลอดเวลา น้องการ์ตูนยังเป็นคนที่พูดเก่ง จนเพื่อนๆขนานนามให้กับเธอว่า พูดมากระดับ3ผ่าน น้องการ์ตูนจึงเป็นคนกล้าที่จะลงมือทำตามความฝันที่ช่างมีอยู่มากมาย ลองผิดลองถูกไปเรื่อย จนถลำลึกเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายของการประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2012 แต่เมื่อได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ชั้นปริญญาตรีทำให้เธออยากจะมีโอกาสได้สัมผัส ดูแลช่วยเหลือผู้อื่น กับการเป็นนักกายภาพบำบัดที่ดีให้จนได้ และอีกหนึ่งสิ่งฝันที่เดินทางตามเธอมา จากครั้งเมื่อเป็นนางนพมาศประจำปีของมหาวิทยาลัย น้องการ์ตูนอยากจะเชิญนายกระทงหลงทางสักคน มาลอยกระทงชื่นชมพระจันทร์คู่กับเธอ
เออเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ My Girl ของเราวันนี้ เรียกว่าดีกรีแน่นเนอะไม่เหมือนใครด้วย
แน่นเปี้ย
อะไรแน่นเปี้ย
เสีย
อะไร
สูง
เออเออสูงสูงมาก
แน่นเปี้ยเสียสูงไงเออ
เออคุณผู้ชมตะกี้พอเขาบอกว่าเป็นนักกายภาพบำบัดนะ
ตะคริวขึ้น
โอ้ไอพี่นาตะคริวกินทันที บอกเลยว่าแบบนี้กายภาพไม่หายตัดอย่างเดียวไม่ได้ตัดแค่ขานะ
โอ้
ตัดยาวไปถึงไข่เอ้ยหมายถึงว่า ขาอีกฝั่งหนึ่งเอออุ้ยพูดผิดเอออ่ะไปเจอเลยดีกว่าไปเจอตัวเป็นๆเลย
เออ เจอเลยฮะ
นะน้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะ ชื่อสิรินภาภาเตจาค่ะ ชื่อเล่นการ์ตูนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อืม
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
ค่ะทำอะไรบ้างฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ก็จะมี
ส่งกาแฟ
ส่งกาแฟแล้วก็รับจ้าง
อาหารตาม
โอ้โ
ทั่วไปใช่ใช่
สั่ง
หหัวใจปลา
เอ้า
ใช่ค่ะ
เลย
<laughs> ก็จะมีทำขายครีมด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็จะมีพาร์ทไทม์ที่เป็นกับเกี่ยวกับกายภาพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ภาพคือ
นี่เรียนจบมาด้านนี้เหรอฮะ
ก็ ใช่ค่ะ
เรียนจบเกี่ยวกับอะไรที่ไหนยังไงฮะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกชื่อคณะว่าอะไร
ที่มหาที่ต้องบอกเลยว่าจบที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
ค่ะเขาจะเรียกว่าใช่ค่ะ
เชียงราย
ใช่มันเป็น
เชียงรายจะเรียกว่าสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพในสาขาวิชากายภาพบำบัดอีกทีนึงอะค่ะ
หรอลองได้ไหมลุกให้พี่นัทหน่อยพี่นัทหน่อย
ค่ะ อ่ะ
แกต้องถามก่อนฉันเคยเป็นอะไรมั่ง
ไม่ต้องถามแล้วเป็นสักอย่างหนึ่งมา
พี่เคยผ่าเข่าผ่าหัวเข่ามา
ต้องดูว่าคือผ่าตัดมาแล้วเนี่ยคืออาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราผ่าตัดเนี่ยกล้ามเนื้อมันอาจจะแบบว่า เปลี่ยนสภาพไปตามที่ว่าข้อเข่าเราเนี่ยโดนผ่าไปเนี่ยค่ะทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณที่มันยึดหัวเข่าเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแรงดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นกีฬาหรือว่าอะไรเนี่ยควร
อืม
stretching ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม งงงงงง
ฝึก
ยืดเส้นไงโห
อ
ยืดเส้นแล้วก็
มันไม่รู้
่า
เอาบอกว่าฝึก
ไม่รู้
<laughs> ว่าดูทีวีอยู่อ่ะโทษนะคะอ่ะ
หนีบ
เนี่ยหนีบไว้เราเก่งไว้
อ่า
อ่ะ
อ่ะเก่งนะคะเก่งกล้ามเนื้อนะคะอ่ะบีบบีบบีบหนีบไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อน
คือหนีบหนีบ
โทษนะฮะ
ฮะ
ตดจะออก
มันจะเก่งใช่ไหมคะ
เขาเก่งขาไม่ได้เก่งตูด
มันจะเก่งเก่งใช่ไหม
เออมันเก่งขายันตูดเลย่มันถาม
ใช
อ่ะ
เนี่ยเขายังรู้เลย
คือพอนับถึง10แล้วค่อยผ่อนต้องทำกี่เซต
ผ่อน ประมาณสามเซต
สามเซตวันหนึ่งสามเซต
ใช่สามเซตนี่คือต่อครั้งสมมติว่าตอนเช้าเราก็ทำสามเซต
อืม
อย่างเงี้ยค่ะกลางวันเราก็ทำสามเซตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปิดเถอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตามองหน้านะหนุ่มตาเยอะ
คือไม่กล้าเหลือบเลยไม่กล้ามองหน้าเลยเดี๋ยวจะโดนหาว่าลามกเลยเอาปิดเถอะ
ไม่กล้าเออ
ต้อง
เออ
ลองกลับไปทำดูเป็นท่าง่ายๆ
อืม
อันนี้นี่ไม่ใช่หลอกหลอกเล่นๆนะที่จบมาจริงๆนะ
อย่างนี้ จบจริง
เออจบจริงจบจริงปกตินิสัยส่วนตัวเป็นคนยังไงคะ
นิสัยส่วนตัวชอบพูดมาก
เป็นคนพูดเยอะอย่างตะกี้ที่
พูดเยอะ
VTR บอกเพื่อนบอกว่าอะไรนะ
ใช่บอกว่าสมัยเรียนคือแบบเราเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยค่ะเวลาเดินเดินไปโรงอาหารคือแบบทักตั้งแต่หัวโต๊ะยันท้ายโรงอาหารเงี้ยจนแบบ
อืม
เวลาจะทักอะไรอ้าวอ้าวอ้าวเออ
ใช่ใช่แบบเฮ้ยไปเรียนอะไรมา
แล้วไปอยู่นู่นมาพูดภาษาเหนือได้ไหม
ได้ค่ะ
พูดภาษาเหนือได้อยู่แล้วปะ
เป็นคนเหนือเลยเหรอ
เป็นคนเหนืออยู่แล้วค่ะ
คนที่ไหนครับ
อ๋อ
คนเชียงรายค่ะ
คนเชียงรายอันไห้นไหน
ไอ อู้กับเมืองได้แต่ก่อน
อู้คำเมือง
ได้ค่ะเจ้า
แล้วคนเชียงไฮ้นี่คนที่ไหนครับ
อู้กันอู้กัน อูกานี่ก็คนเชียงใหม่
คนเชียงไฮ้นี่คนบ้านไหน
คนเวียงป่าเป้าเจ้า
เอาเวียงป่าเป้ามันใกล้เชียงใหม่เนาะมัน
เออ ติดเจียงใหม่เลยค่ะเ
นี่รู้จริงรู้
เออนี่
ออ
จริง
ก็เหนือนี่ก็เหนือ
เจ๊
เหนืออะไรเหนือโลก
เหนือภาคใต้เหนือโลกอะไรเราไอ้บ้า
<laughs>
คนไม่ใช่ค้างคาว
วันนิสัยดูเหมือนผู้ชายเหมือนกันนะ
ยังไง
ห้าวๆไหม
ใช่ห้าเพราะว่าเป็นนักบาสด้วย
ก็ ไอ้
โอ้
อะก็ดูความสูงนี่สูง
หุ่นสูงขนาดนี้สูงเท่าไหร่
ใช่
เท่าไหร่
สูง174ค่ะ
โอ
เออเป็นนักบาส
้ย ไอ้คนแคะ
ไม่แคร์ขอโทษอันนี้ก็168ยังไงเออพอบอกไม่ชอบคนหล่อสเปคเป็นยังไง
เออ
คือสเปคผู้ชายนี่คือ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นแค่แบบภายนอกอย่างเงี้ย
แสดงว่าชอบงี้อ้วนเตี้ยล่ำดำเหม็น
ไม่ใช่มันไม่ใช่ขนาดนั้น
เดี๋ยวนะคนจะเริ่มเข้าใจดำเหม็นนี่คืออะไร
อ้วนแต่เออ damage นี่มันคืออะไร
<laughs> ตัวดำตัวเหม็น
ไอ้ถ้าสมมติเดินมาถ้าไม่นึกถึงนิสัยนะไม่เกี่ยวกับนิสัยเดินมาแบบไหนคือชอบแบบไหนคือสเปคเรา
คือแบบว่ามันคนเราถ้ามันแบบว่ามันจะคลิกกันคือแบบว่าแค่มองตามันก็คือใช่เลยนิสัยก็คือต้องขอให้แบบว่าเป็นคนดีเข้ากับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออต้องรวยไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นจนได้มาเป็นขอทานเดินมือหงิกไว้
เออมาอันนั้นก็เกินไป
โอ้โห ผมจะขอโทษฮะเอาหัวใจปลามาสักทีได้ไหมเนี่ย
แหมรักละสิเจ้าหัวใจปลาเออแอบชอบก็บอกมา
เอ อ
กลางวันก็ไปเดินห้างบ้างเงี้ยค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวรัชดา
โอ้ไปรับไปส่งง่ายเลย
เอ
แหม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ
ถามเขาด้วยว่าเขาอยากให้ไปรับไปส่งหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนุ่มๆไปรับไปส่งง่ายมันมีเข้าออกได้หลายทางห้างก็มีเยอะ
อ๋อ เออ
อ่าใช่แถวนั้นห้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่างก็เยอะ
เออ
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 โพสดงโพสดอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สะดือเปื้อนแป้งบอกว่าวะ
เออแล้วกลางคืนล่ะกลางคืน
อืม
กลางคืนล่ะ
ก็คือชอบไปเที่ยวไหนบ้างไหม ที่แบบว่าไปรีแลกซ์กับเพื่อนๆคลายเครียด
รีแลกซ์ก็มีนั่งชิลๆอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ชอบนั่งชิลแก่ไง
ชอบนั่งชิลไม่ชอบไปตืดๆอย่างงี้นะ
อะไรนะคะ
แก่แก่แล้วชอบนั่งชิล
ก็เหมือนพี่อ่ะ
แก่ไม่ได้แก่ก็มีบ้าง
บ้าพี่ยังวัยรุ่นอยู่
เออเขาแล้วแต่แนวชอบ
ตืดๆกับเพื่อนก็มีบ้างใช่
เออแล้วเห็นไปประกวดเป็นนางงนางงาม
ใช่ค่ะ
ยังไงอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูไปเป็นนางงามได้ไง
ก็
เออนักบาสไปประกวดนางงามไม่ใช่
มา อ่า
เออยังไงมาคนละ
เรื่องนะ
ใช่
ทางเลยนะ
ก็คือว่าตอนเรียนได้เป็นดาวคณะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อเอาสิ
แล้วก็
ไม่ใช่ธรรมดา
พวกรุ่นพี่ก็จับพงจับพริกเราไปแบบหัดนงหัดเดินแล้วก็
อืม
มีพี่บอกว่าเป็นแมวมองก็มาดูเราแล้วก็แบบ
ค่ะ
ลองส่งเข้าเราเข้าประกวดดู
เขาสูงด้วยไง
ใช่
อืมหุ่นดี
เดี๋ยวนี้นางงามส่วนใหญ่ต้องนางแบบด้วยนะต้องเป็นนางแบบแล้ว
เออ
ใช่
เป็นนางงามด้วย
สูงอุ้ยไปยืนหนูก็เคยไปประกวดอย่างนี้ไปยืนที่อุ้ยนี่ประกวดคนหรือเสาไฟฟ้าเนี่ยแต่ละคนสูงสูง
ใช
เออแล้วเป็นยั
่
อืม
งไงบ้างบรรยากาศในการประกวดชอบไหม
ชอบก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างอะค่ะจาก
นี่
ค่ะ
ผ่านเวทีอะไรมาบ้างอะครับ
เวที ก็มีได้รองอันดับสองถิ่นไทยงามที่เชียงรายค่ะอ่า
อ๋ออันนี้เขาประกวดอันนี้ดังนะเวทีนี้ดังนะเหมือนเป็นนางงามเชียงรายอย่างนี้เลย
เวทีเนี้ย
ใช่
นะ
ผมเคยมีเพื่อนสนิท
เออ
ได้ที่หนึ่งนางงามเชียงรายแต่เป็นคนใต้
อืม
แล้วก็มาประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2010 ปีเดียวกับวิว
อืม
ได้รองชนะเลิศอันดับสอง
นี
คือมันเป็นเหมือนเป็นเวทีที่แบบรู้เลยว่าถ้าเวทีนี้ใครติดรางวัลขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าแบบเจ๋งจริง
่ เป็นเวทีเริ่มต้นอ่ะ เป็นตัวเก่งอ่ะเป็นตัวเก่งได้ที่เท่าไหร่นะคะ
ได้ที่สามค่ะรองลำดับสองค่ะ
โอ้โหเลิศนะเลิศนะไม่ธรรมดาแล้วมีเวทีไหนอีกคะ
ก็ปีที่แล้วได้นางนพมาศที่สองเชียงรายเหมือนกัน
อื
อืม
มเหมือนเป็นถิ่นเขาเลยเนาะ
ใช่
ครับ
เออเหมือนเป็นถิ่นเขา
<laughs> เป็นถิ่นเขาแล้วก็มีธิดาชาวสวนเป็นงานของที่เชียงรายด้วยอย่าง
เออ อันนี้
อืม
เงี้ยค่ะ
ต้องทำอะไรคะเดินเก็บมังคุดหรือว่าไง
<laughs>
ไม่เชียงรายเขาไม่ได้เก็บมังคุดเชียงรายเขาเป็นแบบสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยงาน
อ๋อ อ๋อเอ้ยสับปะรดมีด้วยเหรอเชียงราย
อ่ะสับปะรดนางแลไงคะเชียงรายจะดังเรื่องสับปะรดนางแลภูแล
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยลิ้นจี่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม เห็นไหมนี่เขานางงามผลไม้จริง
อืม จริงๆแล้วเป็นนางงามสวนลิ้นจี่เ
<laughs> เคย
<laughs>
ออ
มีเรื่องเล่าอย่างหนึ่ง
ทำไมคะ
ที่ลำพูนเขามีประกวด
นางสาวลำพู
มันมีงาน
นางสาวลำพูน
นางงาม นางงามลำไยด้วย
อ๋อใช่
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเราก็ไปงานลำไยกับเพื่อนเพื่อนบอกอุ้ยเนี่ยเขาประกวดนางงามเนี่ยกูอยากจะรู้จริงเลยเนี่ยประกวดมา30
เออ
กว่าปีอยากเห็นนางงามคนแรกเลยบอกเพื่อนบอกว่ามึงไม่เห็นนั่งซักผ้าอยู่หลังบ้านอ่ะบอกเอ้ยไม่จริงเลยเหี้ยแม่มึงอะไรบอกเออจริงไม่เชื่อเว้ยพนันการกลับบ้านปุ๊บเอาถ้วยรางวัลให้มันดูมันตกใจเว้ย
อ๋อ โอ้ยคือแม่พี่เหรอเป็นนางงามลำไยรุ่นแรกเหรอ
เออแม่พี่เป็น คน คนแรกของลำพูนเลย
คุณพระ
อืม นี่ต้องไปประกวดนะเนี่ย
เออ
โอ้ยแสดงว่าแม่สวย
เออ
แม่เป็นนางงามบุปผาชาติเชียงใหม่นะทุกวันนี้ก็คือนางสาวเชียงใหม่
เหรอ
แกจะเล่นอะไรฉันรู้เลยเนี่ย
อ๋อ
ทำไมลูกหน้าตาเหี้ย
<laughs>
นี่เขาตั้งใจเลยนะได้แค่นี้แหละจริงๆ
<laughs> เอ้ยนี่ดูภาพเขาไปแบบเก็บตรงเก็บตัว
เอ อ
เออดูสิ
ก็อันนี้เก็บตัว Miss Thailand World
เออมิชแลนเวิลด์
มิสไทยเวิลด์ของช่องสาม
ช่องสาม
เข้ารอบ30
ปีนี่
30
คน
นี่ของปีไหนฮะ
คนค่ะปี2012ค่ะ
ปีที่แล้วปีที่
อืม
ปีที่แล้วค่ะ
แล้วเนาะแล้วปกติเป็นคนมีความฝันไหมแบบอยากจะ
มี มีเยอะมาก
ความฝันอยากทำอะไรอยากทำอะไร
มีเยอะมากเลย
เยอะมากอ่ะยกตัวอย่างอันที่มากสุด
อยากทำอะไรบ้าง
อันที่มากสุดก็อยากเข้าวงการบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เอออยากเป็นอะไรอยากทำอะไรในวงการคะ
แล้วอีกอย่าง แบบเป็นนักแสดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
อืมเป็นดาราพูดง่ายๆ
ไม่ใช่แต่แบบขอแบบไม่ต้องดังมากอะไรเงี้ย
ได้เดินมาถึงจุดนั้นบ้างหรือยัง
ตอนนี้ก็
เคย มีผลงานอะไรออกทางทีวีบ้างไหม
ยังค่ะ
ยังไม่มี
ตอนนี้ได้เดินแบบเดินอะไรบ้างไหมคือด้วยจากทรงหนู
ยัง
สูงแล้วจริงๆน่าจะได้เป็นนางแบบเนาะ
character ด้วยจากทรงหนู character หนูพี่มองว่าคืออย่างนี้ หลาย
นี่ดูหุ่นดูหุ่นนี่ชุดว่ายน้ำ
อันนี้สมัยปีที่แล้ว
เออ เออเอาซิเอาซิ
ๆเลยนะ
เอาซิ
โอ้ดูตากล้องมันก็มองเหมือนเราเลยเว้ยเฮ้ย
เออแต่กล้องเดี๋ยวถ้าต้อง
เออ
<laughs>
ทิ้งกล้องออกมาชะโงกดู
เออโอ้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 
ไอเดี๋ยวนะไอ SMS ตะกี้คืออะไรขนตาสวยคืออะไรเขามาสวยทั้งตัว
ขนตา
เออก็สวยจริง
มันชมขนตา
ขนตาอย่างเดียวแสดงว่ากล้องคอซูมมาที่ขนตาอย่างเดียวหรือเปล่า
เอ อ เออ
คืออย่างนี้เราบางทีแหละเรามองถึงจุดเด่นในตัวน้องเขาถ้าน้องเขามีจุดเด่นในเรื่องที่แบบคนเห็นแล้วตกใจคือแบบเฮ้ยสูง
อืม
สองหน้าคม
อืม
สามตัวเล็กเอวเล็ก
อืม
ผมเลยมองว่าแบบบางที มันน่าจะไปทางด้านแบบ
นางแบบเลยเคยไหมเคยลองไหมคะ
นางแบบได้นะ
ก็มีเดินแบบบ้างตอนอยู่เชียงรายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่ว่าในกรุงเทพยังไม่เคยอืมเอาแหละแมวมองมาดูมาจิ้มไปซะ
ยังยังไม่เคย
ใช่ครับเอาเดี๋ยวเบอร์
<laughs>
เออ
ทิ้งไว้ให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่มีงานพี่โทรบอก
อย่าไปทิ้งเบอร์ให้มัน
<laughs> ไม่
บอกเลย
ขอโทษนะครับคุณผู้ชมนี่กูพี่มึงนะ
อ๋อเหรออุ้ยขอโทษค่ะ เอ ไม่รู้บอกไม่รู้เลยนึกว่าเกลียดกันมาแต่ชาติปางก่อน
เออ
<laughs> อะล่ะแล้วคิดว่าส่วนไหนในร่างกายตัวเองเซ็กซี่ที่สุด
<laughs> ครับ
เซ็กซี่ที่สุดแว
มีเสน่ห์ที่สุดละกันอันนี้ดูทรงไม่ค่อยเซ็กซี่นะจะเป็นแนวสวยนะสวยงาม
อืม
วตาค่ะ
แววตา
ใช่เพราะว่าเวลาเศร้าก็จะสื่อมาในทางแววตาโมโหอะไรก็คือแบบจะออกมาที่ตาอย่างเดียว
อ๋อไหน
นี่
อย่างเงี้ย
ตาเซ็กซี่ดิซูมตาเซ็กซี่ดิ น่า
อื มนี่เข้าคอนเซปต์
ทำไมคะ
ผิวพม่านี่เห็นไหม
แน่ไม่ต้องไปลูบเขา
ในตาเดี๋ยวดิยังไม่โดนเลยผิวพม่าในตาอินเดีย
ออกเป็นแขกไป
นี่
หน้าอกมาเลเซีย
เลย
แล้วไง
สะโพกฮาวายบ้านท้ายสวีเดน
<laughs>
อันนี้ก็ไปเรื่อยๆบ้านไทยสวีเดนมันเป็นยังไงวะ
เออมันจะบึ้มบึ้มหน่อย
เหรอ
มันจะบึ้มมันจะเวลาตีมันดังปั๊บปั๊บปั๊บ
บ้านไทยหรือกองเนี่ย เอาล่ะสำหรับรายการนี้เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีหนุ่มโทรมาจีบอยากรู้ว่าคนที่จะชนะเนี่ยผู้ชายในอุดมคติเนี่ยต้องเป็นยังไง
ต้อง รู้สึกว่าต้องคุยกับเราแล้วมัน
คือต้องคุยแทนเราดีกว่า
เข้าใจเราใช่ใช่ต้องคุยแล้วแบบว่า
เพราะเราคุยเก่งใช่ไหม
ใช่แบบคุยอย่างเงี้ย
ไม่ชอบคนเงียบๆแบบคนฟังเลยเหรอ
ถ้าฟังเงียบไปมันก็เหมือนเราคุยคุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อึดอัดนะเว้ยมันเหมือนเขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเราอ่ะ
บางคนเป็นผู้ฟังที่ดีไง
บางทีมันก็ดีไป
ชอบคนแย่งคุย
ใช่
คือ
อะ
เออเรานึกว่าเราถามเรา
อ้าว
<laughs> อ่ะสรุปเขาใช่ไหมไม่หรอกคือบางทีผู้ชายเนี่ยเงียบไปก็ไม่ดีอะไรอย่างงี้ต้องมีน้ำหูบ้างอะไรอย่างงี้ให้รู้ว่าเอ้ยเราคิดตามเขานะฟังเขาอยู่
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ ต้องรอดูกัน
อ่ะ
แล้วรอดู
ครับ
ติดตามตอนต่อไป
เอาล่ะใครอยากจะมาพิชิต My Girl ของเราในวันนี้นะคะโทรมาได้เลย 021674199 นะคะ2สายเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีชนะไปได้เงินรางวัล 1,000 บาทพักกันสักครู่เดียวค่ะ
My girl, yeah. And I'm so proud to call you my